เออลงฮะ
อ่าสวัสดีนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายหนุ่มเสก เก้าสิบเอ็ด นะคะแม่แม่คะ วันนี้จะพาพี่ตูไปอาบน้ำนะคะ
พาแม่แม่ไปช่วยกันพาพี่ตูไปอาบน้ำนะครับ พาพี่ตูไปอาบน้ำทีมงาน แรงน่าจะอยู่นู่นทั้งสองอันใช่ไหม เรา หัวนึงไปก่อน
นี่นะคะแม่แม่เตรียมตัวนะคะ พาพี่ตูไปอาบน้ำขัดตัวนะคะ วันนี้ มีทีมงานนะคะ วันนี้มีทีมงานมาช่วยนะคะ
โอ้ยจะดึงอันนั้นไปให้อีก ไม่ต้องหรอกลูกไม่ต้อง อ่าทุกท่านทุกคน ไปด้วยกันไปช่วยกันเด้อ
ตอนนี้ถึงหลักเรียบร้อยแล้วนะคะแม่แม่คะ เตรียมตัวพาพี่ตูอาบน้ำนะคะ
เราล้าง ข้างล่างก่อนเดี๋ยวเรามาถูเสาก็ได้
นี่นะคะ วันนี้พี่ตูชุบแป้งทอดนะคะแม่แม่
เอาลงไปข้างล่างก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นมาถูเสาก็ได้ จะไปแถวแถวนู้นแถวที่เราอันนั้นนั่นแหละ เรานู่น
นี่อาบน้ำให้พี่ตูกันนะคะแม่แม่คะ นอนอาบน้ำเย็นสบายนะคะ วันนี้ มีทีมงานมาช่วยคุณปู่นะคะ วันนี้
ลองดูใหม่นะ ขัดก่อน
เอานี่เอา นี่เอา
ต้มออกก่อนนะครับ แล้วค่อยเกลือบ้า
นี่เอา
เอาเอา
แม่แม่ขออนุญาตใส่ชุดวันเกิดอาบน้ำให้ช้างได้ไหม
<laughs> คุณปู่บอกว่าจะใส่ชุดวันเกิดอาบน้ำให้พี่ตูนะคะ
เอา
มันมีสองอันนะแปรงเห็นหนึ่งเห็นไหม
เอานี่เอา นี่นี่นี่ดิเดี๋ยวลงดิ
เอาลูกฮะ
เอานี่เอา
คือคนจะอาบถอดเสื้อก่อนไป ทีมงานของเรา work มากนะครับทุกคน
เอานี่เอา เอานี่เอา นี่ เอานี่
ทางนี้
เออ
เอาสายมาต่อทางนี้ด้วยบอกว่า ดูให้ก่อนเด้อ
เอานี่เข้า เออ เอานี่เข้า เออ เอานี่เข้า เอ๊ะไง เอานี่เข้า เอานี่
Kena sebelah ju dah. Tu yang ni.
นี่เข้า เอานี่ เอานี่ นี่เข้า เอานี่เข้า เออ เออเอานี่ เอานี่เข้า เอานี่
นี่นะคะแม่แม่คะ คุณปู่นะคะ อาบน้ำให้พี่ตูนะคะ กับทีมงานนะคะ ขัดเครือสะบ้านะคะ อาบน้ำเสริมหล่อนะคะ
เออนี่เออเอานี่ อ่านี่เออ
หูทางนู้นถูหรือยังหนุ่ม
เออนี่เออ
หูมันยังขาวๆอยู่หูหู
ตรงไหนครับ
นะขอบขอบหูนี่นี่หู ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เอานี่ เออ นี่เออ เอาเอา เออ นี่เออ เออนี่เออ นี่เออ
อย่าเหยียบ อย่าเป็นนักเลง
เอาน้ำมาเนี่ย เอานี่เออ เอาเออ นี่ เอานี่
เพื่อเขาจะได้ให้รางวัลที่สี่ คราวที่แล้วได้ที่สามแล้วคราวนี้ต้องได้ที่สี่ ต้องได้ที่เยอะกว่าเดิม
เอาเออเอา
คุณปู่บอกว่าต้องฝึกล้างไว้นะคะแม่ๆค่ะ เผื่อคราวหน้านะคะ ไปประกวดนะคะ นี่นะคะโอ้ทุกซอกทุกมุมเลยแม่ๆ
เอาเอา เอา
เออ
เอานี่
น่าจะโอเค
โอ้คุณปู่บอกไม่ใช่แค่อาบแค่คุณปู่นะคะเอ้ยแค่พี่ตูนะคะ
หัวหน้าต้องอาบด้วย
อ้าวเขาจะบ้านว่ะเขาจะบ้าบ่
เจ้าสบาย
รู้นะ
ไป ถู อ่าลูดเสาสักหน่อย
นี่นะคะจะให้อาลา ถูเสา ส่วนคุณปู่นี่อาบน้ำรอก่อน <laughs> วันนี้อากาศนะคะ
เสร็จก็พากันไปหากินข้าวต่อ อ่ะถูหน่อยลูกถูหน่อย
นี่นะ
ถูหน่อยเร็วไม่รู้จะคันหรือไม่คันเด้อ
นึกว่าจะเล่นขี้ดินเนาะ
เฮ้ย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 อืมไปแล้ว เฮ้ย
<laughs> อ่านู่นนะคะ ถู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 แล้ว
ไม่ได้ให้ไปเล่นดินให้ไปถูเสา
ถูแล้วถูแล้วแม่แม่เออ
เออให้ไปถูเสาไม่ได้ให้ไปเล่นดิน ถูน้อยก็คันน้อยถูเยอะก็คันเยอะ ถ้าไม่ถูเลยแสดงว่าไม่คัน
เนี่ยนะพี่ตูบอกคิดถึงเสาต้นนี้จังเลยนะคะ นี่ ถูถูถูนะคะ
ถูน้อยคันน้อย ถูรับถู
เอาดินแล้ว
เออไปไป
เฮ้ยเฮ้ย
ไป
<laughs>
เออ
ฮะอืม
ให้ถูได้บ่ได้ให้เล่นดินได้
อยากเล่นดินนะคะแม่แม่คะ อืมทั้งอยากถูทั้งอยากเล่น เด็กน้อยสามขวบเนาะแม่แม่ แต่เหมือนว่าสายตานี่ง่วงนอนแล้วนะคะ
จริงแล้วไม่ได้ถือว่า
<laughs> รู้สึกว่าจะไม่ได้ถูนะคะ
เรียน
เหมือนจะหลับนะคะ
เรียนมาแต่เช้าครับตอนนี้เหนื่อยแล้วครับ
กี่โมงแล้วตอนนี้
สิบโมงกว่าแล้ว
สิบโมงกว่าแล้ว
วันนี้นักเรียนปสองเนาะ
หมดกว่า
นักเรียนปสองนะคะแม่แม่คะ อาบน้ำพักผ่อนนะคะ
ถูหรือไม่ถูถ้าไม่ถูจะพากลับแล้วนะ
ดำปื้อเนาะ
ดำแล้ว
มันมันดำเงานานนะ
ถ้าช้างไม่เล่นโคลนไม่เล่นดีแล้ว
ตัวตัวบุญเป็นไงดำเรือ
ดำเลยแหละ เอ้ยไม่ถูหรอกพิงเฉยๆพิงหลับ
พิงหลับ นักเรียนปสองง่วงนอน
ถูไหมถ้าไม่ถูจะได้ กลับสำนัก อ่ะ น่าจะไม่ถู
เอา ลงขาเลย ลงขา ดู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 
นี่นะคะพี่ตูกลับเข้าสำนักแล้วนะคะแม่แม่คะ
แป๊บนึงนุ่มเดี๋ยวถีบตูดให้หน่อย
เดี๋ยวเดิน
โอเคนะครับทุกท่านทุกคนเดี๋ยว ดูกันใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับโชคดีนะครับ